สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่านนะคะ หลังจากคราวที่แล้วเราได้เรียน ผลิตภัณฑ์หรือ Product กันไป วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนการวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ ในการวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ทุกคนดูตามรูปก้อนเมฆ4ก้อนนี้นะจ๊ะว่า ต้องมีอะไรบ้าง 1 ในการวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์เราต้องดูสภาพแวดล้อมทางการตลาด 2. วงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ 3. การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ และ 4. กลยุทธ์ที่เราจะใช้พัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรานั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เราจะไปดูที่หัวข้อแรกกันก่อนเลยนั่นก็คือ สภาพแวดล้อมทางการตลาดนะคะ สภาพแวดล้อมทางการตลาดเราจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ก็คือสิ่งแวดล้อมภายนอกและสิ่งแวดล้อมภายใน โดยสภาพทางแวดล้อมทางการตลาดหมายถึง สิ่งต่างๆที่มีอิทธิพลต่อการบริหารการตลาดมีทั้งสิ่งแวดล้อมภายในซึ่งเป็นปัจจัยที่ธุรกิจสามารถควบคุมได้และสิ่งแวดล้อมภายนอกคือเป็นปัจจัยที่ธุรกิจไม่สามารถควบคุมได้ปัจจัยดังกล่าวมีผลกระทบต่อการกำหนดนโยบายการวางแผนการกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาดของธุรกิจซึ่งธุรกิจต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมต่างๆอยู่ตลอดเวลา เพื่อปรับเปลี่ยนแนวทางการดำเนินงานให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ฉะนั้นเราจะพูดได้ว่าสภาพแวดล้อมทางการตลาดสำคัญยังไงบ้างคะเพราะว่าเราต้องดูสภาพแวดล้อมทางการตลาดก่อนแล้วเราก็นำมาวิเคราะห์เพื่อที่จะไปพัฒนากับผลิตภัณฑ์หรือ Product ที่เราได้เรียนไปในคาบที่แล้วนะคะมาดูกันว่า สิ่งแวดล้อมภายในและภายนอกคืออะไรค่ะสิ่งแวดล้อมภายในก็คือสิ่ง ที่มีอิทธิพลต่อการบริหารการตลาดที่ สิ่งแวดล้อมภายในเป็นสิ่งแวดล้อมที่ปัจจัยที่อยู่ภายในของกิจการและกิจการสามารถทำการออกแบบหรือควบคุมได้เรียกว่าปัจจัยที่ควบคุมได้อย่างนี้เลยค่ะนักเรียน เราจำง่ายๆเลยว่าสิ่งแวดล้อมภายใน ก็คือสิ่งที่ตัวเรากิจการเราสามารถควบคุมมันได้นะคะ ในสิ่งแวดล้อมภายในนั้นต้องมีประกอบไปด้วยส่วนผสมทางการตลาดส่วนผสมทางการตลาดมีอะไรบ้างคะคุณไหมเอ่ย 4P มีอะไรบ้าง Product Price Place Promotion นะคะ ประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ราคาการจัดจำหน่ายและส่งเสริมการตลาดนะคะ ใน 4P นั้นมันจะต้องมีกระบวนการ4ขั้นตอนด้วยกัน นั่นก็คือขั้นตอนที่1คือการผลิตซึ่งเป็นกระบวนการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการผลิตตั้งแต่เริ่มจนถึงจนจบจนได้ผลิตภัณฑ์นะคะและ2การเงินการเงินเป็นการบริหารด้านการเงินจำนวนเงินที่เราลงทุนแหล่งที่มาของเงินหรือฐานะการเงินตลอดจนนโยบายทางการเงินของกิจการหรือธุรกิจเรานะคะ 3. ทรัพยากรบุคคลก็คือบุคคลที่ทำหน้าที่ในกิจการก็คือเจ้าหน้าที่ลูกน้องหรือพนักงานของเรานะคะ 4. การวิจัยและการพัฒนาเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อนำมาวิเคราะห์และประเมินผลสำหรับการพัฒนาปรับปรุงกิจการหรือดำเนินการเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค การวิจัยและการพัฒนาเนี่ยก็เหมือนการที่เรา วิเคราะห์ตลาดแล้วก็นำไปพัฒนาผลิตภัณฑ์เราให้มีความ ทันสมัยอยู่เสมอตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในปัจจุบัน ไปต่อกันที่สิ่งแวดล้อมภายนอก สิ่งแวดล้อมภายนอกก็คือปัจจัยภายนอกที่กิจการไม่สามารถควบคุมได้ เรียกได้ว่า มีอิทธิพลต่อการบรรลุเป้าหมายของกิจการ ซึ่งเจ้าของกิจการเนี่ยนะคะ จะต้องวิเคราะห์ปัจจัยของสิ่งแวดล้อมภายนอกที่จะนำมาใช้ในปรับปรุงเปลี่ยนแปลงดำเนินงานให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป สภาพแวดล้อมเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ก็มีบริษัท ผู้ขายวัตถุดิบ คนกลางทางการตลาด ลูกค้า คู่แข่ง กลุ่มสาธารณะ นักเรียนดูนะคะ ในหัวข้อของสิ่งแวดล้อมภายนอกเนี่ย เราไม่สามารถควบคุมได้ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทผู้ขายวัตถุดิบเนี่ย เราไม่สามารถควบคุมได้ว่าวันนี้เขาจะมาส่งเรา ไม่สามารถควบคุมได้ว่า พรุ่งนี้จะมาส่งหรือไม่มาส่ง ถึงเราจะตกลงกันไว้แล้ว แต่อาจจะมีการผิดพลาดทางเทคนิค ซึ่งมันเป็นสิ่งแวดล้อมภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ คนกลางทางการตลาด ลูกค้ายิ่งลูกค้าด้วยแล้วเนี่ย เราไม่สามารถควบคุมลูกค้าได้เลยที่จะให้ลูกค้าเนี่ยมาซื้อสินค้าเรา หรือซื้อหรือไม่ซื้อนะคะ คู่แข่งขันก็เหมือนกัน คู่แข่งขัน มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นผลิตภัณฑ์ให้ดีมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าปัจจัยภายนอกเนี้ยเป็นปัจจัยที่เรา ไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ ฉะนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญที่เราจะต้องคอยวิเคราะห์ แล้วก็คอยดูสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลาของปัจจุบันนะคะ เอาล่ะ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าสภาพแวดล้อมมีทั้งภายในและ ภายนอก ภายในคือสิ่งที่เราควบคุมได้คือภายในกิจการ ภายนอกคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้คือภายนอกของกิจการนะคะ มาต่อกันที่ วงจรผลิตภัณฑ์ วงจรผลิตภัณฑ์ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นักเรียนเห็นไหมวงจรผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นการศึกษายอดขายของผลิตภัณฑ์ สินค้าหรือบริการของบริษัทหรือองค์กร ในด้านของวงจรอัตราการเจริญเติบโตของยอดขายหรือผลกำไรขององค์กร ที่มีผลต่อระยะยาวกำหนดเป็นช่วงๆที่เรียกว่าวงจรผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าบริการจะมีอายุเวลาที่จำกัด ยอดขายของผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริการจะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลของแต่ละช่วงหรือแต่ละขั้นตอนของวงจรผลิตภัณฑ์ ฉะนั้นกำไรหรือ จะลดลงหรือเพิ่มขึ้นเนี่ยจะอยู่ที่วงจรผลิตภัณฑ์ วงจรผลิตภัณฑ์มี 4 ขั้นตอนนะคะ โดย นักศึกษานักเรียนดูตามภาพนะคะที่ขึ้นในสไลด์นี้ วงจรผลิตภัณฑ์เราจะเห็นได้เลยว่ามี 4 วงจร เห็นอะไรไหมคะ วงจรเนี่ยให้เราจำไว้ว่ามันจะเป็นรูประฆังคว่ำหรือทุกคนจะมองเป็นภูเขาก็ได้นะอ่ะดูที่ 1 ขั้นแนะนำเห็นไหมมันจะเหมือนเรา กำลังไต่ขึ้นเขา ก็เป็นการแนะนำและไปเรื่อยโดยขั้นที่ 2 คือเติบโต พอเราเติบโตเสร็จจะไปอยู่จุดสูงสุดของภูเขานั่นคืออะไรคะ การอิ่มตัว หลังจากเราอิ่มตัวแล้วเสร็จแล้ว เราก็ได้ลงเขาเรียกว่าขั้นตอนของการถดถอย นี่คือภาพวงจรของผลิตภัณฑ์ และครูจะเข้ามาสอนให้ทุกคนเข้าใจโดยละเอียด ยิ่งขึ้นนะคะ นั่นคือ 1 ขั้นตอนขั้นแนะนำขั้นแนะนำคือเรียกได้ว่าเรากำลังขึ้นเขาถูกไหม เป็นขั้นเริ่มต้นในการนำเสนอผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริการ ตั้งแต่สินค้ายังไม่ได้เข้าสู่ตลาด ให้เข้าสู่ตลาดอย่างมั่นคง ขั้นแนะนำสินค้าหรือบริการนี้จะมีการเจริญเติบโตของยอดขายอย่างช้าๆ จากการแนะนำผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริการให้เข้าสู่ท้องตลาด และให้ผู้บริโภคหรือลูกค้ารู้จัก ให้ทดลองใช้สินค้าและบริการ กิจการ มีค่าใช้จ่ายทางการตลาดมาก ขั้นแนะนำอะค่ะ ทุกคนคิดไว้เลยเหมือนเราแนะนำตัว ทุกคนยังไม่รู้จักเราในตลาดเนี้ย หมายความว่าเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเรารู้จักเราและตอบมาสนใจเราสนใจจนกระทั่งเขาตัดสินใจซื้อสินค้าเรา กลยุทธ์ที่เราจะใช้สำหรับช่วงแนะนำคือครูจะเรียกว่าช่วงแนะนำช่วงไต่ขึ้นเขานะคะ ก็คือ 1 การใช้สื่อสารการตลาดเพื่อแนะนำผลิตภัณฑ์ให้ออกสู่ตลาดได้อย่างประสิทธิภาพสูงสุด การใช้สื่อสารทางการตลาดก็คืออะไรคะ โฆษณาสินค้า แจกฟรี ออกเป็นสื่อโซเชียลต่างๆ ที่เราสามารถจะทำได้เนาะ 2. สร้างช่องทางการจัดจำหน่ายที่สามารถทำให้ผู้บริโภคยอมรับผลิตภัณฑ์ได้ก็เรียกง่ายๆว่าเราอาจจะ หาช่องทางที่ง่ายต่อลูกค้าในการเลือกซื้อ 3. เพิ่มช่องทางให้ลูกค้าเนี่ยให้ผู้บริโภคสามารถทดลองใช้สินค้าโดยเน้นที่กลุ่มลูกค้าล้ำสมัยนิยมทดลองและผู้ที่มีความพร้อมกำลังซื้อสูง อย่าง ผลิตภัณฑ์ที่สามารถทดลองได้เราเคยไปไหมแมคโครเห็นไหมคะมันจะจัดบูธเพื่อให้มีสินค้าที่เพิ่งออกใหม่เนี่ยเขาจัดเป็นให้เราได้ทดลองเรียกให้เราได้ทดลองพอเราทดลองเราจะได้ทดลองฟรีถูกไหมคะแต่พอเราทดลองฟรีเขาก็จะมีโปรโมชั่นอีกว่าซื้อตอนนี้แถมฟรี หรือไม่ก็ลดราคาทำให้เราเนี่ยตัดสินใจที่จะเลือกทดลองสินค้านี้ 2 ไปกันต่อที่ขั้นเจริญเติบโตก็คือหลังจากเรากำลังเดินขึ้นเขาถูกไหมคะ ขั้นตอนในการที่เราจะขึ้นต่อยอดขึ้นไปก็เรียกว่าขั้นเจริญเติบโต เป็นขั้นที่ผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริการออกสู่ตลาดแล้ว และผู้บริโภคหรือลูกค้าเกิดการยอมรับผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริการขององค์กรอย่างรวดเร็ว ในขั้นตอนมีอัตราการเจริญเติบโตของผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริการทางด้านยอดขายสูง และมีกำไรเพิ่มสูงขึ้นจากความต้องการของผู้บริโภคหรือลูกค้า ทำให้ต้องมีการลงทุน เพิ่มมากขึ้น ในการผลิตสินค้าหรือบริการให้มากขึ้นเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า และเมื่อตลาดมีความต้องการมากขึ้นจะทำให้ คู่แข่งขันเริ่มเข้าสู่ตลาดมากยิ่งขึ้น ขั้นเจริญเติบโตเหมือนกับ ผลิตภัณฑ์ที่เราแนะนำไปอย่างเช่น ซีอิ๊ว ครูจะเห็นบ่อยมากที่แมคโครเขาจะเป็นซีอิ๊วหรือน้ำจิ้มสุกี้ชาบูน้ำดำอะค่ะเห็นไหมเขาจะให้เราชิมก่อนพอชิมปุ๊บอ่ะเรารู้สึกว่าอร่อยแล้วก็ไม่แพงใช่ไหมคะทีนี้ทุกคนก็คิดเหมือนกันไม่ใช่แค่คนเดียวใช่ไหมแบบลูกค้าหลายๆกลุ่มเป้าหมายเนี่ยที่ตอนนี้ชาบูเป็นกำลังเป็นที่นิยมเพราะว่าเราอะโควิดเราต้องทำอาหารกินที่บ้านถูกไหมคะ หลังจากเป็นที่นิยมทุกคนก็เห็นว่าโอเคยี่ห้อเนี้ยแบรนด์เนี้ย ดีแล้วก็ถูกอร่อยก็กลายเป็นว่ากำลังซื้อหรือคนให้ลูกค้าให้ความสนใจมากยิ่งขึ้นทำให้เราต้องเร่งผลิตสินค้าเร่งผลิตสินค้าต้องใช้อะไรบ้างคะใช้เงินถูกไหมเราก็ต้องหาเงินทุนในการมาผลิตสินค้าที่มากยิ่งขึ้น กลยุทธ์ในการตลาดขั้นเจริญเติบโตมีอะไรบ้างก็คือเพิ่มลูกลักษณ์ใหม่ของสินค้า เนื่องจากจำนวนสินค้าจำนวนลูกค้ามากขึ้นความต้องการที่หลากหลายก็มากขึ้นอย่างเช่นน้ำจิ้มชาบูน้ำดำที่ครูพูดถึงเราตอนแรกที่เราคำแนะนำเราอาจจะมีแค่ รสเดียวรสเห็ดหอมพอเราเป็นที่นิยมของลูกค้ามากขึ้นเราก็เพิ่มเป็นรสเห็ดหอม รส พริกไทยดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการเพิ่มรูปแบบของสินค้าที่มากยิ่งขึ้น 2 การขยายช่องทางจัดจำหน่าย เพราะจำนวนลูกค้าที่มากยิ่งขึ้นเราต้องเพิ่มช่องมากขึ้นนอกจากตอนแรกเราอาจจะขายไมโครเราอาจจะเพิ่มยอดไปที่ CJ 7 ต่างๆนะคะ 3 การส่งเสริมการตลาด ทำให้เกิดความชอบในตราสินค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัตถุประสงค์ของการโฆษณาต้องเปลี่ยนจากการสร้างการรับรู้มาเป็นสร้างความชอบในตัวสินค้าแทนเพื่อให้ลูกค้าซื้อสินค้าแทนการซื้อสินค้าของคู่แข่ง ก็เหมือนกับตอนแรกนะคะเรานำไป แจกที่แมคโครถูกไหมก็เรียกว่าเราเป็นการเปิดตัว Grand Opening สร้างการรับรู้ให้กับลูกค้าได้รู้จักเราหลังจากนั้น เราก็ต้อง ส่งเสริมการตลาดโดยการอาจจะ เพิ่มช่องทางหรือโฆษณาที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสนใจเราเพราะเราอยู่ในขั้นเจริญเติบโตนะคะ โอเค ไปกันต่อที่ขั้นเจริญเติบโตเต็มที่หรือว่าอิ่มตัวก็คือเมื่อกี้จำได้ไหมอยู่บนจุดสูงสุดของยอดเขานะคะ ก็คือการตลาดเริ่มอิ่มตัวในผลิตภัณฑ์สินค้า หรือบริการของกิจการถือเป็นขั้นตอนมียอดขายและมีกำไรสูงสุดจากผลิตภัณฑ์และบริการ แต่การที่ตลาดอิ่มตัวทำให้องค์กรไม่ต้องเพิ่มกำลังการผลิตให้สูงกว่าเดิม กำไรที่รับจะคงที่และค่อยๆลดลงตามลำดับ เนื่องจากต้องมีค่าใช้จ่ายทางการตลาดเพิ่มมากขึ้นในการรักษาส่วนแบ่งทางการตลาด กลยุทธ์ที่เราจะใช้ เมื่อเราอยู่ในขั้นเติบโตเต็มที่หรืออิ่มตัวนะคะ ก็คือปรับปรุงตลาด เช่น การเข้าสู่ตลาดใหม่ๆ ที่ลูกค้ามีศักยภาพที่จะซื้อสินค้าได้ นอกจากนี้อาจจะใช้การเพิ่มความถี่ในการใช้งาน หรือเพิ่มโอกาสในการใช้สินค้าให้แก่ลูกค้าเดิมก็ได้ อย่างเช่น จากเดิมเราเคยขายที่แมคโคร เราก็ผันตัวเองไปขายท็อป ซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยค่ะ แฟมิลี่มาร์ท ไปในหลายๆที่ ไปในช่องทางการตลาดใหม่ๆ เพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงได้อย่างง่าย 2. ปรับปรุงผลิตภัณฑ์ได้แก่การปรับปรุงคุณภาพของสินค้าให้ดีขึ้น การปรับปรุงรูปลักษณ์สินค้า หรือเขาเรียกว่าเราแตกลายสินค้าให้มากยิ่งขึ้นนะคะ แตกลายสินค้าก็คือนอกก็เหมือนที่ครูพูดว่านอกจากจะมีรสเห็ดหอมแล้วรสพริกไทยดำรสต่างๆที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้เลือกเพิ่มมากขึ้น 3. การปรับปรุงส่วนผสมทางการตลาด เช่น การลด ราคาสินค้าลงจากเดิม หรือ ลดราคาสินค้าหรือซื้อ1แถม1เหมือนที่เราเคยเห็นถูกไหมซื้อ1แถม1โปรโมชั่น หรือซื้อ1แถมสินค้าทดลองผลิตภัณฑ์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ไปต่อขั้นสุดท้ายก็คือเดินลงเขากันแล้วก็คือขั้นถดถอยตกต่ำเป็นขั้นที่ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยจะเสื่อมความนิยมลงมาเรื่อยๆยอดขายของสินค้าและ ผลิตภัณฑ์และสินค้าและบริการลดลงและกำไรก็ลดลงด้วยนะคะกิจการต้องลดการส่งเสริมกิจกรรมทางการตลาดที่มีค่าใช้จ่ายสูง และต้องลดค่าใช้จ่ายที่ไม่เป็นของกิจการลงและทำการวิเคราะห์ปัญหาของผลิตภัณฑ์ว่ามาจากอะไรที่ทำให้ เราอยู่ในขั้นถดถอยแบบนี้นะคะถ้าไม่สามารถแก้ไขได้หรือไม่คุ้มต่อการลงทุนที่แบบบางทีเราอยู่ในจุดที่ต้องแก้ไขและต้องใช้เงินทุนเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะปล่อยให้สินค้าเนี้ยถดถอยลงไปแต่ถ้าผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริการนั้นยังมีผลกำไรหรือว่าสามารถพัฒนาต่อยอดได้เราก็อาจจะมีลงทุนเพิ่ม เพื่อให้ได้สินค้าหรือบริการใหม่ๆออกสู่ตลาดกลยุทธ์ที่เราจะใช้เมื่อเราถึงในตอนที่เราตกต่ำหรือขั้นตอนถดถอยนะคะก็คือ 1. เราต้องเร่งระบายสินค้าออกจากตลาดเมื่อแนวโน้มสินค้าที่กำลังไม่เป็นที่ต้องการของตลาดและระบายไปยังตลาดใหม่ที่ยังไม่รู้จักสินค้า 2. การเลิกใช้สินค้าของลูกค้าไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีทันใดดังนั้นผู้ผลิตยังคงจำหน่ายสินค้าได้ เช่น โทรศัพท์มือถือแบบจอธรรมดาสามารถจำหน่ายให้แก่ลูกค้าที่เข้ามาใช้โทรศัพท์มือถือในระยะหลังๆได้ คือหมายความว่าก่อนที่ เราจะอยู่ในช่วงที่ถดถอยเนี่ยลูกค้าจะไม่ได้ ถอยไปทั้งหมดซะทีเดียวในทันทีทันใดค่ะ ดังนั้น เราต้องในสินค้าที่กำลังถดถอยเนี่ยมันยังมีกลุ่มลูกค้า บางกลุ่มที่เพิ่งรู้จักเราและยังสามารถซื้อของเราได้อยู่นะคะ สรุปได้ว่าวงจรมีกี่ขั้นตอนนะคะ มีกี่ขั้นตอนเอ่ย จำไว้ว่าเป็นการเดินขึ้นภูเขา 4 ขั้นตอนนะคะ แนะนำ เติบโต โตเต็มที่ และถดถอยลงนะคะ หลังจากที่เรารู้สภาพแวดล้อมของผลิตภัณฑ์แล้ว วงจรแล้ว จากนั้นมาสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่กันนะคะ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่จะมีด้วยกันอยู่ 8 ขั้นตอนค่ะ 8 ขั้นตอนนั้น ขั้นตอนที่ 1 มีอะไรบ้าง นักเรียนมาพร้อมครูมา ขั้นตอนที่ 1 นะคะ การสร้างแนวความคิดกับผลิตภัณฑ์ใหม่ เป็นการค้นหาความคิดต่างๆที่เป็นไปได้และเห็นช่องทางที่จะขายผลิตภัณฑ์นั้น การคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่แบ่งออกเป็น 2 แหล่งใหญ่ๆด้วยกัน นั่นก็คือ 1 ภายในแหล่งภายในองค์กรก็คือพนักงาน เพราะว่าพนักงานเนี่ยถือเป็นบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้บริโภคและทราบถึงความต้องการของผู้บริโภคมากที่สุด 2 แหล่งภายนอกองค์กรได้แก่ลูกค้าถือเป็นแหล่งข้อมูลที่มีความ สำคัญมากเนื่องจากผลิตภัณฑ์ที่บริษัทจะเสนอขายนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตอบสนองความต้องการของลูกค้านะคะ ขั้นตอนที่ 2 คือการประเมินและการคัดเลือกแนวคิด ขั้นตอนที่ 3 คือการพัฒนาและทดสอบแนวความคิดนะคะ ว่าจะขั้นตอนที่ 2 ที่เราเลือกแล้วเนี่ยมีการทดสอบ มาทดสอบว่า เป็นแนวคิดที่ดีและเหมาะสม ไหม ขั้นตอนที่ 4 นะคะคือ หลังจากเราทราบแล้วว่าทดสอบแล้วเป็นแนวคิดที่ดีเราก็นำมาพัฒนากลยุทธ์การตลาด เป็นการพัฒนาเครื่องมือทางการตลาด เพื่อใช้ในการแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่เข้าสู่ตลาดนะคะ โดยในการพัฒนากลยุทธ์ทางการตลาดเนี่ยมันจะมีด้วยกัน 3 ส่วนคือส่วนที่ 1 ขนาดของโครงการ ส่วนที่ 2 การพัฒนากลยุทธ์การตลาด และส่วนที่ 3 ยอดขายและกำไรนะคะ ขั้นตอนที่ 5 คือการวิเคราะห์ทางธุรกิจ คือเป็นการตรวจสอบยอดขายต้นทุนหรือกำไรจากการวางแผนโครงงานสำหรับผลิตภัณฑ์ เพื่อค้นหาปัจจัยที่สามารถสร้างความพึงพอใจให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของบริษัทได้ ขั้นตอนที่ 6 คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เป็นการนำแนวคิดผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการวิเคราะห์ทางธุรกิจมาวิจัยและพัฒนา โดยการสร้างสินค้าจำลอง ขึ้นมานะคะ เหมือนของจริง เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าการพัฒนาของเรามีการเปลี่ยนแปลงหรือไปในทิศทางที่ดีอย่างไรบ้างนะคะ ขั้นตอนที่ 7 คือการทดสอบตลาด ทดสอบตลาดก็คือ หลังจากที่เรา คิดวิเคราะห์มาแล้ว แล้วก็ทดสอบวิเคราะห์ธุรกิจจนพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเนี่ย เราก็นำผลิตภัณฑ์ของเรา ไปทดสอบกับตลาดกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการจะนำไปจำหน่ายแจกจ่ายสินค้าชนิดนี้นะคะว่า หลังจากที่เราทดสอบแล้วเนี่ย feedback หรือ การตอบรับของลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเราเป็นอย่างไรบ้าง และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือขั้นตอนที่ 8 การดำเนินธุรกิจคือการตัดสินใจนำผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เราทำตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 ถึงขั้นตอนที่ 7 เนี่ย โดยการนำไปจำหน่ายจริงนะคะ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าการพัฒนา ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีทั้งหมด กี่ขั้นตอนนะคะ 8 ขั้นตอนแล้วเนี่ยเราก็จะได้ เอาละค่ะ หลังจากที่เรารู้สภาพแวดล้อมวงจร และการพัฒนา จนมาเป็นหัวข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือกลยุทธ์ที่เราจะไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ มีอะไรกันบ้าง นักเรียนมาดูกันเลยการพัฒนากลยุทธ์ สู่การตลาดนั้นน่ะให้สอดคล้องกลุ่มเป้าหมายที่เราวางไว้แล้วอ่ะสิ่งที่เราควรคำนึงเลยก็คือ2หลักใหญ่ๆก็คือ1เลยคือการกำหนด กลยุทธ์ทางการตลาด การกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาดก็คือ1เราต้องมีตลาดเป้าหมาย ตลาดเป้าหมายที่เราจะนำสินค้าและบริการเราเนี่ยไปวางขาย 2 ส่วนผสมทางการตลาด ส่วนผสมทางการตลาดคืออะไรคะ 4P Product Price Place Promotion นะคะ และ 3 สภาพแวดล้อมภายนอก สภาพแวดล้อมภายนอกที่ครูบอกไปตั้งแต่ต้นคาบแล้วก็คืออะไรคะ สภาพแวดล้อมภายนอกคือสภาพที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ ก็คือภายนอกของกิจการ และ 4 ทรัพยากรของกิจการหรือบริษัทเรานะคะ และส่วนที่ 2 ฝั่งสีชมพูก็คือแผนกลยุทธ์ทางการตลาดโดยที่ เราต้องกำหนด เป้าหมายของตลาดกำหนดตลาดเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะว่าผลิตภัณฑ์นี้เราจะ ขายสู่ เป้าหมายใดก็คือช่วงอายุ 15-26 เฉพาะสินค้าผู้หญิงเท่านั้นผู้หญิงที่ทันสมัยผู้หญิงทำงานแบบนี้นะคะและ 2 กำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ตำแหน่งผลิตภัณฑ์ก็คืออะไรคะ ก็คือวงจรผลิตภัณฑ์ ซึ่งหมายความว่าถ้าเราทำผลิตภัณฑ์แรกๆ วงจรที่แรกเลยก็คือการขึ้นภูเขา การขึ้นภูเขาคืออะไรคะ อยู่ในขั้นตอนการแนะนำนะคะ แนะนำต้องใช้อะไรบ้าง กลยุทธ์ที่เราได้พูดไปตั้งแต่ต้นคาบนะคะ จากนั้นเราก็นำเข้าสู่ตลาด และ 4 ส่วนผสมทางการตลาดคืออะไรคะ 4P Product Price Place Promotion และสำคัญที่สุดข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือเวลาระยะเวลาในการใช้แผนกลยุทธ์การตลาด ในการใช้กลยุทธ์แผนการตลาดทุกๆครั้งเนี่ย เราจะต้องมีกำหนดด้วยนะ ว่าเราจะใช้ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน หรือแผน 1 ปี แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้เป็นระยะเดือนหรือไตรมาสนะคะ 3-6 เดือนในการทำกลยุทธ์ทางการตลาด เอาล่ะค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้สำหรับการวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ มีหัวข้ออะไรบ้างคะ ก็มีสภาพแวดล้อมภายในและภายนอก ภายในคืออะไรคะ ภายในคือเราควบคุมได้ ภายนอกคือควบคุมไม่ได้นะคะ และวงจรผลิตภัณฑ์ วงจรผลิตภัณฑ์มีกี่ขั้นตอนคะ 4 ขั้นตอนนะ เป็นรูปการขึ้นภูเขา 1 แนะนำ เติบโต อิ่มตัว อยู่จุดสูงสุดของภูเขานะ และถดถอยคือเราจะต้องเดินลงเขาแล้วค่ะ และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่มีกี่ขั้นตอนคะ 8 ขั้นตอนนะคะ และสุดท้ายเลยกลยุทธ์การตลาดที่เราสำคัญที่เราจะต้องคำนึงปัจจัยสำคัญคือ 2 ข้อใหญ่นี้นะคะ สุดท้ายนี้ก่อนจะจบการสอนสไลด์นี้ครูก็หวังว่าที่เราได้วิเคราะห์ผลิตภัณฑ์เนี่ยเพื่อให้พวกเราไปต่อยอดของสินค้าหรือบริการของเราไม่ว่าจะเป็นของเราหรือของที่บ้านของพวกเรานะ ให้ตรงตามความต้องการของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เราได้วางไว้ และสำคัญอย่างยิ่งเลยในการสไลด์นี้ครูก็หวังว่าทุกคนจะได้เรียนและความรู้นำมาวิเคราะห์ สามารถจดจำสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและตอบใบงานที่ครูจะให้ทำได้นะคะ หลังจากนั้นจนส่งผลให้ทุกคนทำข้อสอบได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ